เรามาดูกันครับว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ชั้น สิ่งรกๆที่อยู่ใต้ซิงค์เนี่ย มันดูเรียบร้อยขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวสำรวจก่อน มีอะไรก็ไม่รู้กองกันเต็มเลยหยิบก็ยากนะครับ อันนี้คือชั้นวางนะครับเดี๋ยวจะลองประกอบดู นะครับประกอบเสร็จแล้วจริงๆถือว่าถ้า เราประกอบเข้าใจคอนเซปต์แล้วก็ประกอบไม่ยากนะครับแค่ ขันน็อตเชื่อม2ด้านนี้เข้าด้วยกันแล้วก็อันนี้ก็เป็นลักษณะของพับขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวใส่ พับขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวใส่นะครับก็ได้แล้วนะครับ ซึ่งเขาจะแถมประแจหกเหลี่ยมอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ น็อตเนี่ย เกินไว้2อันนะครับ เกินไว้2อันนะครับไม่น่าจะใช่ญี่ปุ่นทำเกินนะหรือว่าจีนทำเกินนะอันนี้ดูจากในคู่มือเนี่ยเขาก็จะบอกว่า นะครับ เนี่ยเขาให้มา crossbar 4แล้วก็ที่รองพื้น4แต่ว่าสกรูให้มา8ให้มา1 2 3 1 2 3 4 5 6จริงๆมันไม่ใช่8หรอกเขาให้มา10ต่างหากนะครับซึ่งก็เหลืออยู่2นะครับก็ได้ส่วนความ แน่นหนานะครับอันนี้นี่ผมลองเคาะให้ดูนะ มีน้ำหนักนะครับมันไม่ได้กลวงอันนี้เป็นเหล็กที่ตันนะครับ อันนี้ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ สบายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ดูว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้มากแค่ไหนแล้วก็ เข้ากับพื้นที่ใต้ซิงค์ของผมไหมนะครับ หลังจากเอาชั้นมาไว้ใต้ซิงค์นะครับจริงๆก็ สามารถที่จะเข้าได้พอดีนะครับแต่ว่า ของของผมที่มีเนี่ยมันอาจจะไม่พอดีกับชั้นวางของนะเดี๋ยวอาจจะต้อง จัดกันใหม่ว่าจะเอาอะไรมาไว้บนชั้นวางของบ้างนะครับข้อสังเกตนะครับก็คือว่า ถ้าเราไม่ตั้งพื้นให้ดีเนี่ยแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับ เราดึงออกมานะครับมันมีโอกาสที่ถ้าพื้นไม่มั่นคงเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ คว่ำแบบนี้ออกมาได้นะครับเพราะว่า แน่นอนอยู่แล้วนะครับพอเราดึงออกมาปุ๊บแล้วถ้าของมันหนักนะครับมันก็จะทำให้ชั้นเนี่ย คว่ำแบบนี้ออกมานะครับ และที่สำคัญเนี่ยชั้นนี้เนี่ยมันไม่มีที่ล็อกนะครับ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ออกมาทั้งหมดเลยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้า ชั้นวางของเนี่ยเอาไปเก็บพวกของที่ตกแล้วแตกได้เนี่ยผมว่าค่อนข้างอันตรายนะครับ ที่เราจะเก็บมันนะครับ ดึงปุ๊บ เนี่ยพอปล่อยปั๊บ มันจะคว่ำเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือข้อระวังของชั้นตัวนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็คิดตั้งแต่ก่อนซื้อแล้วแหละว่าแน่นอนถ้าเราดึงมันออกมาได้นะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันไม่มีล้อช่วยพยุงอยู่ นะครับ มันก็จะมีแนวโน้มที่จะคว่ำ ได้สูงนะครับ ที่เหลือนะครับมันแข็งแรงดีนะครับ เมื่อกี้ผมลองเอาครกวางลงไปก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น้ำหนัก ก็ ต่อให้น้ำหนักเยอะก็สามารถที่จะดึงออกมาได้ นะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ